สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกันนะคะกับแม่ดาว family นะคะ วันนี้นะคะมาอยู่ด้วยกันกับต้นนี้เลยนะคะโคโลคาเซียคอฟฟี่คัพนะคะ นี่นะคะโคโลคาเซียคอฟฟี่คัพหลังจากที่แม่ดาวลงเปลี่ยนกระถางไปได้ไม่นานนะคะ น้องมีความเจริญเติบโตรวดเร็วมากๆเลยนะคะ ก็เปลี่ยนกระถางแค่ประมาณยังไม่ถึงเดือนเนาะที่เคยอัพคลิปไปนะคะ แต่ลงปลูกแบบน้ำนะคะ ตอนแรกแม่ดาวก็คิดว่าถ้าลงปลูกแบบน้ำเนี่ยน้องเขาจะช้าหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตัว Black Magic ของแม่ดาวที่เคยลงเปลี่ยนลงปลูกแบบน้ำไปนะคะ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะโตช้านะคะ รวมไปถึงช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงฤดูหนาวด้วยนะคะ แต่ ตรงข้ามกันนะคะกับตัวนี้นะคะ Coffee Cup นะคะจะมีความโตเร็วนะคะ แล้วสามารถที่จะเลี้ยงในที่ร่มรำไรได้แล้วนะคะ หรือว่าแดดช่วงแดดประมาณครึ่งวันเช้าก็ยังได้เลยนะคะ มีความเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ซึ่งก็เลยทำให้ร้านกาแฟนะคะต้องมีตัวนี้นะคะโคโลคาเซียคอฟฟี่คัพติดร้านไว้นะคะ นี่เลยนะคะ มีความสวยงามแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์สวยงามมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใบใหญ่มากนะคะ แล้ว ก้านเขานะคะจะยาวสูงนะคะ ซึ่งจะมีความสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ได้ประมาณ 2 เมตรเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งใบล่าสุดไม่ใช่ใบล่าสุดใบที่2นี่นะคะ สูงเกินไปแล้วนะคะ สูงเกินที่กล้องจะ ดูได้นะคะ เดี๋ยวแม่ดาวนี่ ยกให้ดูนะคะ นี่นะคะ ใบเขานะคะนี่สวยงามมากๆเลยเห็นไหมคะ มีความ เขียวมันเงานะคะ นี่ นะคะ ส่วนใบนี้จะเป็นใบล่าสุดนะคะ เป็นใบอ่อนอยู่นะคะ ส่วนใบอ่อนเขาเนี่ยหูเขาจะตกแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ หรือว่าลูกของเขาเนี่ยหูตก ไม่ต้องตกใจนะคะ ซึ่งทำไมไม่เหมือนกับแม่เขาเลยนะคะ เดี๋ยว พอเขา แก่ขึ้นมาอีกหน่อยเดี๋ยวหูเขาก็จะเด้งขึ้นมาเองนะคะ นี่นะคะเขาเพิ่งคลี่หรือว่ากลางใบนะคะ นี่นะคะ ใบก็จะเกือบเทียบเท่ากับ Black Magic แล้วนะคะ นี่นะคะ Black Magic ใบแก่เขานะคะ ซึ่ง ใบนี้ก็จะต้องตัดแล้วนะคะ นี่นะคะบังเขามิดเลย นี่นะคะ ดูฟอร์มนะคะ ฟอร์มเขาสวยมากเลยเห็นไหมคะ นี่ หลังจากที่ลง ดินลงน้ำนะคะแม่ดาวลงปลูกแบบน้ำเนาะก็มีความเจริญเติบโตที่รวดเร็วนะ เดี๋ยวแม่ดาวจะ ตัดลูกเขานะคะ เดี๋ยวปรับมุมกล้องนิดนึง เดี๋ยวแม่ดาวจะ ตัดลูกเขานะคะ เดี๋ยว แม่ดาวให้ดูการเจริญเติบโตเมื่อกี้ไปนะคะ ว่าเขามีความเจริญเติบโตได้รวดเร็ว แล้วก็จากการทดลองเอามาเลี้ยงแบบ 50% นะคะ แดด 50% เนี่ยรู้สึกว่าเขาโตเร็วมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ดาวขอ แยกหน่อแยกลูกเลยแล้วกันนะคะ ส่วนใครนะคะที่ชอบฟอร์มใบเยอะๆก็สามารถที่จะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ได้นะคะ ต้นนี้เขาก็มี 5 ใบนะคะ รวมถึงใบแก่ใบล่าสุดเขาคือใบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบใบที่แก่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะเริ่มสีเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ใบแก่เดี๋ยวเขาก็จะทิ้งใบก็สามารถตัดใบนี้ได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบเนาะ นี่นะคะ ส่วน ลูกเขานะคะ หน่อเขาเนี่ยจะตัดง่ายนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นไหลนะคะ แล้วก็ส่วนลูกที่ใกล้แม่เขาเนี่ย ก็ข้อเขาก็ยังมีความที่จะห่างออกจากต้นแม่ทำให้เราสามารถที่จะตัดออกมาได้ง่ายนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะต้องใช้ลืมบอกไปว่าต้องใช้มือคลำดูนะคะว่าข้อเขาอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็แม่ดาตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ นี่นะคะ แต่ว่ารากเขาก็ขาดบ้างนะคะ เมื่อกี้นะคะ นี่ แล้วนำไป ชำไว้นะคะชำไว้ในที่ร่มเลยนะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าร่มรำไรก็ยังจะทำให้เขาทิ้งใบเร็ว แล้วก็ใบที่เป็นใบแก่เขานะคะ จะแห้งเหี่ยวแล้วก็ ม้วนนะคะ ม้วนแล้วก็ต้องตัดใบทิ้งนะคะ ก่อนอื่นอาทิตย์แรกนะคะ ที่ตามที่แม่ดาวทดลองเนาะควรที่จะไว้ที่ร่มจะดีกว่านะคะ นี่นะคะ จะดึงง่ายนะคะ นี่ ส่วนนี้ใบเขาก็สวยอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ใหญ่เท่าต้นเมื่อกี้นะคะ ถ้าเราตัดตอนที่เขาโตประมาณนี้นะคะ มีประมาณ 3 ใบเนี่ย เขาจะแข็งแรง แล้วก็เวลาเราลงดินเนี่ยจะโตเร็วมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปตัดแบบนี้นะคะ แบบปลายไหลแต่ว่ามี 1 ใบ แล้วก็ใบเล็กๆมีคืบเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะช้านะคะ นะคะ ส่วนไหลอื่นนะคะ ก็เดี๋ยวเขาก็จะแทงไหลออกมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราตัดต้นลูกที่โตไปออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เขาก็จะมีไหลอื่นนะคะ นี่นะคะ แทงออกมาเรื่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะ นี่เลย ก็ง่ายๆนะคะ วิธีการตัดไหลนะคะ ของเจ้าตัวคอฟฟี่คัพนะคะ นี่เลย ส่วนวิธีการเลี้ยงก็อย่างที่บอกไปนะคะ สามารถเลี้ยงไว้ในที่ร่มรำไรได้ หรือว่าเลี้ยงแดดร้อยก็ได้นะคะ แบบนี้ หรือว่าชายคาบ้านก็ได้นะคะ โตเร็วมากๆเลย ใครยังไม่มีก็หาซื้อติดบ้านกันไว้นะคะ นี่เลย วันนี้แม่ดาวก็มาให้ดูนะคะว่าหลังจากลงดินไปแล้วนะคะ ได้ประมาณครึ่งเดือนนะคะ ก็สูงกว่าเดิมนะคะ จากที่ได้ลงปลูกไปแล้วนะสูงเยอะมาก แล้วก็แตกใบแตกหน่อ หน่อก็ใหญ่เร็วโตเร็วนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ ใครชอบทรงสูงนะคะ สูงชะลูดสวยเขียวเข้มนะคะ ก็ควรมีติดไว้นะคะ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้นะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ